สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็จะมาเล่น The Mimic กับน้องท็อปแล้วกันนะ ผมเรียกเขาว่าท็อปเลย ตามชื่อเนี่ยสต็อปผมเอา S ออกก็เป็นท็อป เออ <laughs> โอเค มาเริ่มกัน
แปะให้เลย
อะไรนะ
อ่านจะเขียนชื่อแปะให้
<laughs> โอเค จอยไหนดูดิเอ๊ะไม่มีใคร
ไม่มีใครเลยเดี๋ยวสร้างเองก็ได้สร้าง
โอเคโอเคเดี๋ยวจอยนั่นหนึ่งนะทำไม เซตไว้ developer โอ้เขาเซตไว้อ่ะ ให้นะ ทำให้มันมองตาม เออช่างมันเถอะ เออรอเขา create โอเคโอเคเคยจอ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 ยแล้ว
เราสั่งแล้วรีบเข้ามา ไอคนจะเต็มแล้ว
จอยแล้ว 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 อีกคนนึงรอให้ครบ5คนหรือว่าจะสตาร์ทเลยก็ได้
ไอ้คนคนเดียว
โอเค
ไปแค่นี้จะไม่รอดอะไร
<laughs> โอเค โอเคโอเครออีกคนนึงก็ได้
ไปครบแล้ว
โอเคครับ รออีกคนนึงครบแล้วใช่ไหม สตาร์ทเลย
สตาร์ทไปเลย
Yes let's go
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time declining all your FaceTime calls? 'Cause you're not my vibe, oh God, just let me go to sleep. Someone get high with me, yeah, 'cause I'm running, I'm running, I'm running away, running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space, looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain, all of the pain, all of the pain. I'm running, I'm running, I'm running away. 'Cause I feel lost right now, and it's hard to breathe.
เอ๊ะแล้วทุกคนไปไหนหมดทำไมมีแค่ผมคนเดียว
ที่เดิมอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ยังไม่เห็นใครเลยอ่ะ ยังไม่เห็นใครเลยอ่ะ มันไม่มีใครเลยแถวนี้
โอ้นี่กุญแจกุญแจ
อ๋อโอเคเข้ามาเลยได้เข้ามาตรงนี้แล้ว
แจละ
Find the key Find the key
กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็มาเปิดห้อง
ไอ้หนึ่งนะหนึ่ง
ไอ้นี่มาคนแรกเลย รอคนอื่นมา
โอ้อย่างน่ากลัว
บอกว่าอะไร
อย่างน่ากลัว
ดูหน้าเต็มนี่มาดูหน้าเต็มเนี่ยหน้าเต็มเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เต็มโคตรโคตรดูยาก
อ่า โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยมีเขาเขียนว่ามีคนไทยไหมครับ
ไอ้คนไทย
คนไทย ว้าว คนไทย
แหมเงี้ยคุยกันง่ายหน่อย
เออ
แต่พิมพ์ไทยไม่ได้
เออตอนนี้ก็ขับเรือเฮ้ยไม่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย เอ้า
อยู่ข้างหน้าเฉยเลย
เอ้ยกดย่อเด็กกดย่อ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 
กดย่อ
เดี๋ยวพวกมึงจะดู
ไม่เห็นมีอะไรเลย ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยทำไมเราโชคร้ายจัง
โอ้โน
แต่ท่าน
อ่า
ทำอะไรเสร็จบอกด้วยนะแกตัวอยู่
อะไรนะ
แกตัวอยู่
เอิ่มทำไมเสียงตัดอ่ะโอเคตอนนี้ก็เอ๊ะตื่น
บอกว่าอะไร
ฮะตื่นสิ มัน ก็ตีนานๆเกินอ๋อพวกเราก็ตื่นแล้วมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยมาอยู่ที่ไหนเนี่ย Grab F
ค่อยมีเพื่อนค่อยมี ตกใจเสียงฟ้าผ่า
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เปิดเสียง
ทีนี้ก็มีเพื่อนเล่นแล้ว
ทำไม ต้องจุดเทียนเหรอ
เราอยู่ที่ไหนกัน ไม่อยู่ไหนกันหมดอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันไปยังไง
อ่ะ
เฮ้ย
นี่คือที่
ฮะ
ตาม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 ไปปีกลุงไหม
โอเค
เล่นมันเป็นแค่ตามคนอื่นแค่นั้นแหละ เกาะกรีแดง
เอาเขาหายไปหน้าทาง เออ
ลองผีด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
มี
เออ เออ
โอเคหาอะไรสามอย่าง หาหนู
หาหนูเหรอฮะ
ไม่น่าใช่
หาอะไรสาม
โอนหาหนูจริงๆหาหนู หาหนูไปล้างน้ำ
หาหนู ฮะเจ้าหนูไปล้างน้ำทำไม
ไปล้างน้ำมันมีพิษไง
อ๋อ
แล้วก็ไปใส่ที่ละครั้งให้ผีกิน
โอเค
รีบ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  ผีอาจจะตามหลังมันก็ได้
อยู่ไหน
ตามไปคนนี้ตามไปคนนี้ไปเลย
คนไหนมีหนู โอ้ยเขาไม่เดินไปข้างหน้า โอ้
รู้แล้วทำไมมันไม่กล้าไป
เออ
รีบมารีบมา รีบไปรีบไป
รีบไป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 
เฮ้ยหลังหลังหลัง ไปแล้วไปแล้วรีบรีบมารีบมา
ไม่กล้าไป
ก่อนผีกินหมดแล้วเร็วรีบมา
รีบไปแล้ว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  รีบตามไปแล้วเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ อันนี้ไง
อยู่บนอยู่ข้างบน
ตามคนนั้นน่ะคนไทยอ่ะตามคนไทยไปอ่ะ
ไม่ตามแล้ว ไม่ตามแล้วกลัว
ผมไปซ่อนแล้วอ่ะไปซ่อนกับคนไทยแล้วเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนเพื่อน เฮ้ย มาเร็วมาเร็วน้องเร็วครับ มาเร็วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมา มันมาเหรอ
โอ้ยมาจริงๆมาจริงๆมาจริง
อ้า ผมแตก ผมแตก ผมแตกแล้ว
ๆนี่ก่อนจะมามันจะได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ
อ๋อ
เปิดเสียงเลย มันไม่มีเสียงอะไรนะก็นอกจากเสียงระฆัง
ไม่สิผมไม่กล้าเปิดเสียงไง เพราะเดี๋ยวเสียงมันเข้าคลิป ผมขอปิดประตูนะ ผมไม่กล้าออกจากสปอนแล้วอะมันต้องออกจากสปอนไหมอะ
ออกมาเลย ไม่ออกก็ได้ผีมันจะไม่เข้าตรงจุดสปอน
โอเค โอ้โน
โอเค
โอ้ no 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 โอ้ไม่กล้าเล่นนะเนี่ย
อันต่อไปก็คือปิดไฟแล้วก็ย่อ
ฮะ
จะร้อง อย่างเนี้ย ปิดไฟก่อนปิดไฟเลยปิดไฟเลย
โอเค
ก็ย่อ หลบในพงหญ้า
เออ
จะมีงูยักษ์อ่ะ
อ่ะมันมีงูเหรอ
ยักษ์งูยักษ์
งูมันไม่น่ากลัวเท่า ที่ว่ามันไม่น่ากลัวเท่าตัวนั้น
ใครบอกใครบอกโคตรตัวใหญ่เลย
เอ้า ไม่ถามว่างูมันไม่น่ากลัวเท่าตัวนั้นใช่ไหม
ไหนใช่
เออ stamina หมดแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้ยโดนเอาเห็นได้ไง กูโดนน่ะ
โดนเหรอ
อีกคนนึงไปอย่างสบายเลย
ผมไม่กล้าไปอ่ะ
ขอแอลลังหน่อยขอแอลลังหน่อย
มันมองมาทางนี้อ่ะแต่มันจัดการพวกเราไม่ได้
เออ ทำเอฟเฟกต์ไงวะ เอ๊ะ
ผมไม่กล้าไปมันจะโดน teleport ไปด้วยไหมเนี่ย
โดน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  teleport
โอ้โหไม่น่ากลัวไม่อันไม่น่าไปอ่ะมันน่ากลัวมากเลยคิดว่ามันเป็นงูธรรมดา มันไม่ใช่งูแล้วเนี่ย
รอวิ่งรอวิ่ง รอวิ่งเลยรอวิ่งเลย จะวิ่งหนีงูตัวนี้ละ
โอเค ผม ไม่กล้าไป
จะวิ่งจะวิ่ง
ฮะ
จะวิ่งจะวิ่ง
จะวิ่งเหรอ
วิ่งเลยวิ่ง
นั่นอะไรอ๋อนั่นเพื่อนเรา
วิ่งวิ่งวิ่งสุดกำเนิด แต่อย่าหันไปมองข้างหลังอย่าหันไปมอง
โอเค stamina จะหมดแล้ว
เอ๊
รอดเหรอ
อย่าเซอร์
เอ้า อย่างน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้
นี่ลองเปิดประตูนี่
โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ด่านนี้ก็จะเป็นด่านยากละ
โอ้โนปิดคลิปตรงนี้ได้ไหม อะไรนะ
คนหายไปไหนอะ
เขายังอยู่แต่เขาไปไหนไม่รู้แล้ว
เราต้องเดินต่อไปอ่ะ
ทำไมมันมีคนทำไมมันมีอะไรด้วยแต่มันไม่ทำอะไรพวกเรา โอ้โอ้เดินไปไหนแล้วอ่ะ เออ เฮ้ยคนหนึ่งเขาไปไหนอ่ะ
เดินมาก่อนดิ
เขาไปไหนแล้ว
ไม่รู้ หลังอ่ะ
อ๋อไงเขามาแล้ว อู้นั่นอะไรน่ะ stamina จะหมดแล้ว นี่อะไรเนี่ย
เพื่อพูดคุยกับยักษ์ โอเค เข้าทุกบ้านเข้าทุกบ้านเพื่อทำภารกิจ มันจะมียักษ์ออกไล่ล่า
ฮะ
คนข้ามคนหัวขาด เข้ามายังเข้ามาในบ้านยัง
เข้าไปในบ้านเหรอ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ต้องไปไหนเนาะ
ไปดูรูปภาพดูรูปภาพ
ฮะ
เป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดกิโมโน
เอ่อ ฮะ
แล้วก็ออกบ้าน
แล้ว อะไรตัวที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
รอไปบ้านหลัง ออกมายัง
ออกมาแล้วไปไหนเอาตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องรีบใช้โอกาส
ผมไม่เคยกล้าไปไหนแล้วอ่ะ อย่างน่ากลัว <laughs>
ไม่ทาง อ๋อ
เอออะไรเนี่ย
ไก่ ไก่กับกาน้ำชา
เออ ผมไม่กล้าออกไปแล้ว
เฮ้ยหน้าบ้านเลย
โอเคงั้นผมไม่ออกไปนะ
ของก็คือ
มันทำไมมันเข้ามันมาใต้หลังคาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็คือพอลองอยู่ใต้หลังคาระหว่างมันอยู่
เอะ ไปบ้านเหลืองไปเนี่ย
Find the key เหรอกุญแจ
ตี
กุญแจ แล้วเราจะมากุญแจจากไหน
ก็จะไปหาจ้ะ
เออใช่
เอ้ย
มันมาใต้หลังคาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันตัวใหญ่เกินเหรอ
ได้
อ่า แล้วเราจะไปไหน
มาไม่รู้
มันอยู่แถวนี้มันวนไปวนมา
งั้นคงต้องให้16 ปีแล้วแหละ
ฮะ
ให้16วายจัดการไป หน้าที่เราก็คือล่อ
It is camping us.
มันเฝ้าอ่ะ หงอคงเขาลุย
เฮ้ย เห็นเขาแล้ว มันมาไม่ได้ เฮ้ยไปไหนแล้วอะท็อปไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ท็อปอยู่นี่โอ้ มันมามันมา แล้วเขาจะมาเอากุญแจเขาจะไปเอากุญแจยังไง เรียบร้อยเพราะเราติดแงกกันอยู่ตรงนี้3คน ได้กุญแจแล้ว เข้ามาแล้วเฮ้ยติดอยู่
มาแล้ว
ว่าอะไรอ่ะ เอาท็อปไปไหนอ่ะ ท็อปไหน
ออกบ้าน
อยู่นอก
เพิ่งไปเอาไอติมมา
อ๋อ พวกเราอยู่ในบ้านเลย ตอนนี้ทำยังไงอ่ะ
ยากยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
หญิงสองไก่หนึ่งฮะ อ๋อ
ไปเลย
ฮะ หญิงสองไก่หนึ่ง โอ้ โห ทำยังไงอ่ะ
จุดเทียน
เอาไม่
ให้น้ำจัดการห้องมันเล่นเป็น
เราเล่นไม่เป็นเฮ้ย
ตอนหน้าที่เราล่อผี
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time declining all your FaceTime calls? 'Cause you're not my vibe, oh God, just let me go to sleep. Someone get high with me. Yeah, 'cause I'm running, I'm running, I'm running away. Running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space. Looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain. All of the pain, all of the pain. I'm running, I'm running, I'm running away. 'Cause I feel lost right now, and it's hard to breathe. And I've lost myself. What happened to me? What happened to me? I thought I made myself clear, but I guess you didn't hear. Now stop texting every second, I just wanna disappear like a fly up in my ear. You don't ever wanna stop, yeah, you have me kicking rocks. Just leave me alone for once, just leave me alone. I'm
แล้วก็ออก
กด E มองข้างบนแล้วกด E อ่ะ
เห็นแล้ว แล้วต้องไป โอ้
เอ๊ะ
เฮ้ยผมอยู่ใต้หลังคาทำไมโดนอ่ะ
มาช้า
ผมไม่กล้าไปแล้ว อ้าว เสร็จแล้วเหรอ
กินไอติมโคตรปวดฟันเลยไม่น่ากันเลย โอเคต่อไปจะเป็นด่าน
ได้อะไร
โคตร โคตรบิดามารดาเลย
ได้อะไรอ่ะ
บิดามารดายากเลย
โอ้ ผมไม่กล้าไปอ่ะ
เอาทางเอาไว้เดี๋ยวตบหัวเลย
อะ
เอเรือร้างเรือร้าง โอ้ว้าว
เอาดาว
ว้าว
นะด่านอะไรเนี่ย
ไม่มีใครมาจริงๆเลยอ่ะ ทอมมี่ก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ
เออ
จะมาก็ไม่มาไม่ตรงเวลาเลยคนอะไรก็ไม่รู้
ทอมมี่ก็เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว เอาดาวสิ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ศูนย์จุดอ่ะ
ฮะ
วิธีพิมพ์ไทยคือศูนย์จุด เดี๋ยวพิมพ์ใส่ตอนจะตายแล้วพิมพ์ใส่ตอนล้ง
แพท เอาให เรียกให้ผมเรียกคุณว่าแพทเหรอ
ไม่รู้ดิ
เออเรียกว่า
แม่บอกคือภาษาอังกฤษ PAT แค่นี้แหละ
อ๋อ มันอ่านว่าแพทนะ
เราไอ้มุมซ้าย มีหลอดนั้นด้วยนะ
ฮะ
ออกซิเจนอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว นั่นอะไรนะ
มาก่อนเข้ามาในลิฟต์ก่อนเข้ามาในลิฟต์ก่อนลิฟต์ไหนก็ได้อย่ากดล่ะ
มันมา นั่นมันคืออะไรนะ เติมหลอดออกซิเจนยังไงอะ ตรงนี้เหรอ
ตัว E ตัว E ตรงเนี้ย อ๋อจะเติมเฮ้ยกลับ
ล่อมา แคนโด ต้องจุดไฟสะต้องจุดเทียน3อันเหรอ
แต่มันไม่มีสามอันนะตรงนี้ ขึ้นก่อนเนาะ
ฮะ
รีบขึ้นรีบขึ้นระวังระวังบั๊กนะ
เข้า เออ บักอะไรบัก
อุ้ยด่านนี้ยากด้วย
โอ้โน โอ้นน โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันตัวหน้าปกนี่
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยตัวตรงหน้าปก
โอ้ ออกไป
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าใช่ไหม
เราอะอยู่ในลิฟต์เรารอไปช่วยเขาอย่างเดียว
คือเราล่อตัวเหรอ
ไม่เรารอเขาเรารอให้เขาลงแล้วเราค่อยไปช่วย
เออ
กู้หน้า ยืมทรัพย์สิน
ทำไมวิ่งออกมา ออกซิเจนอยู่ตรงนู้นน่ะ อ้าวลงกลับลงไป
อ้าว
เขารู้ว่าทำยังไงต้องฟังเขา เฮ้ย ทำอะไรล่ะ
เอามาออกมาเอาออกซิเจนก่อนเดี๋ยวหมด
นั่นสิ
เร็วๆเดี๋ยวตายนะ
มึงออกซิเจนมันกด E นาน วิ่งอีก
มาแล้วมาแล้วโอเคลงลงลง ไอ้อันนี้ยากยากกว่าไอ้ข้างบนสุดแล้วเนี่ย
โอ้ no
เพราะมันจะวิ่งไง
โอ้ no
เอาอีกคนไปไหน
นั่นนะเขาอยู่นั่นนะเขาอยู่ข้างนอก เอ้าหายไปไหนเอ้า
มาแล้วมันวิ่งมาแล้วไง
นั่นอ่ะนั่นมันคือตัวใหญ่นั่นอ๋อคนละตัวกัน คนละตัวกับตัวข้างหน้า โอ้โหอย่างน่ากลัวเลย มันวิ่งมาทางนี้
คือพัด เออกลับเข้าไปพี่กลับ
มาน่ะ เออ ตกลงนี่คือจะให้เรียกว่าแพทใช่ไหม
พัดก็ได้พัดพัดพัด
พัทโอเคอ๋อชื่อพัทโอเคมันต้อง PUT
คือจะมองเห็นทุกครั้งเลยไหมเนี่ยฮะผีเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ ถ้า PAT มันต้องอ่านว่าแพทถ้าเกิด PUT อะมันอ่านว่าพัทเออต้องเป็นตัว U
ไม่บอกแค่ผี
เออต้องงั้นก็ เรียกว่า พัดละกัน <laughs> เออพัดน้องพัดโอเค มามัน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 มา พวกเราล่อ
จะไปจุดด้านข้างเนี่ยมันก็ไม่ให้จุดเนี่ย
ไม่โอ้โห เพราะเราก็แค่รอมันอย่างเดียวตอนนี้
ไม่เพื่อนเราตาย
No มันต้องวิ่งกลับมาใหม่อะ
ไม่เราต้องไปชุบเว้ยแล้วชุบโคตรนานเลย
ไปชุบสิผมจะล่อให้อยู่ตรงนี้ได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่น่าได้
แล้วพอเราจะผ่านยังไงล่ะคราวนี้
เดี๋ยวนะ
เขายังอยู่ในเกมใช่ไหม
ต้องรีบไปชุบอ่ะเดี๋ยวตาย
มัน เขาเดินไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
เดินไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าขยับได้ทีละนิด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 ก็น่าจะมาถูกตรงนี้ได้อะ
เอ๊ะอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ
โอ้ออกซิเจนจะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยมันบั๊กผีมันบั๊ก มันเข้าไปในถ้ำแล้วมันเข้าไปทางเดินนั่นหรอ
โอ้ออกซิเจนจะหมดแล้วไปจุด เอ้ยตายโอ้
โอ้โน่แล้วผมจะไปยังไงอ่ะ
ตายแล้วออกซิเจนก็จะหมดแล้วเนี่ย
ผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเฝ้ามันแคมป์เลยเนี่ย มัน
ตัดจบเถอะ จบแต่เพียงเท่านี้
พวกเราผ่านไม่ได้จริงๆมันแคมป์ผมอย่างนี้อะไปอ่ะ
เออไม่มีคนเก่งใช่แบกโอเคจบคลิปเลย
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนผ่านไม่ได้จริงๆอ่ะงั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายมีอะไรจะพูดไหมแพทเอ้ยพัดเออใช่มีอะไรจะพูดไหมพัด หรือว่าไม่มี
ใครดูอยู่นะขอให้มันเล่นด้วยเถอะ
ไปกด sub ด้วยครับฝากกดไลค์กด
โอเค
sub ด้วยนะแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย